รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เช้าวันศุกร์ค่ะ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราสองคน
ค่ะ
ปุ๊กกับอีฟนะคะ เราสองคนทำหน้าที่นะคะ ในวันศุกร์แบบนี้แน่นอน โอ้โห
ค่ะ
เห็นเขียวๆอยู่ตรงนี้
อืม
นี่คือมะนาว
<laughs> ถูกต้องค่ะนะคะแล้วก็เป็นพืชที่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันด้วยในช่วงท้ายรายการ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะ ช่วงแรกค่ะไปดูเรื่องของข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ ทางกรมการข้าวนะคะ ได้มีการสานต่อโครงการพัฒนาต้นแบบแก้ปัญหาข้าววัชพืชนะคะ ขยายผลจัดตั้งหมู่บ้านปลอดข้าวดีดข้าวเด้งจังหวัดปทุมธานีค่ะ นายชาญพิทยาชิมพาลีอธิบดีกรมการข้าวเป็นประธานในพิธีเปิดงานรณรงค์หมู่บ้านปลอดข้าวดีดข้าวเด้ง เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงได้เรียนรู้การป้องกันกำจัดข้าววัชพืชจากหมู่บ้านต้นแบบในการแก้ปัญหาการระบาดโดยชุมชนมีส่วนร่วม เพื่อเป็นการแก้ปัญหาและป้องกันการระบาดของข้าววัชพืชในระยะยาว กรมการข้าวจึงได้ดำเนินโครงการต้นแบบการบริหารจัดการเพื่อลดความเสียหายจากการระบาดของข้าววัชพืชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยการจัดตั้งหมู่บ้านปลอดข้าวดิดข้าวเด้งบนพื้นที่จำนวน สอง หมู่บ้านของจังหวัดปทุมธานีและสุพรรณบุรี เพื่อเป็นหมู่บ้านตัวอย่างในการป้องกันกำจัดข้าววัชพืชแบบเบ็ดเสร็จ โดยชุมชนมีส่วนร่วมตามการแนะนำของและส่งเสริมนะคะของกรมการข้าวนำไปสู่การขยายผลการแก้ไขปัญหาการระบาดของข้าววัชพืชอย่างกว้างขวางต่อไป ในชาญพิทยาชิมพลีอธิบดีกรมการข้าวกล่าวว่าข้าววัชพืชนั้นมีชื่อเรียกแตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่นข้าวหางข้าวนกข้าวดีดข้าวเด้งข้าวลายข้าวแดงข้าวผีหรือข้าวละมานซึ่งสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วแย่งอาหารทำให้ข้าวที่ปลูกนั้นไม่เติบโตตายหรือไม่ให้ผลผลิตหากไม่สามารถกำจัดข้าววัชพืชภายในระยะ สองถึงสาม ฤดูจะสามารถเพิ่มจำนวนเป็นหลายล้านต้นปกคลุมจนมองไม่เห็นต้นข้าวการระบาดรุนแรงจนทำให้ผลผลิตข้าวนั้นได้รับความเสียหายทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่เพียง หนึ่ง ล้านไร่จะส่งผลให้เกิดความเสียหายเป็นมูลค่าประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปีนะคะสำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมการข้าวได้เร่งขยายผลการจัดตั้งหมู่บ้านปลอดข้าวดิบข้าวเด้งโดยส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการป้องกันกำจัดข้าววัชพืชในพื้นที่ดำเนินการ สิบ หมู่บ้านเพื่อป้องกันแก้ไขการระบาดของข้าววัชพืชให้มีความรุนแรงลดลงควบคุมการระบาดให้อยู่ในวงจำกัดและรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ข้าวทำให้คงไว้ซึ่งรายได้ที่มีเสถียรภาพของเกษตรกรค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับวิธีการป้องกันกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยมันเราจะต้องเริ่มจากการใช้เมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วข้าวดีดข้าวเด้งบางส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะติดมากับเมล็ดพันธุ์ ถ้าเราใช้เมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์นะครับเป็นพันธุ์ที่กรมการข้าวรับรองมาตรฐานเนี่ยหรือพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนหรือเอกชนที่มีมาตรฐานเนี่ยก็จะทำให้ประการแรกเลยนะครับป้องกันข้าวดีดข้าวเด้งได้ อันดับที่สองก็คือเรื่องของการเตรียมดินนะครับพี่น้องเกษตรกรควรจะต้องมีการเตรียมดินให้ละเอียดนะครับล่อไอ้ข้าวเลื้อข้าวตกอะไรต่างๆให้ขึ้นมาแล้วก็ไถกำจัดไปสักส่วนหนึ่งนะครับอันนั้นก็จะช่วยได้ อันดับสามก็คือต้องพยายามไปดูแปลงของตัวเองนะครับมีข้าวที่มันแปลก ประเภทที่มันไม่เหมือนกับข้าวโดยทั่วไปของเราก็ต้องไปถอนทิ้งอันนี้จะช่วยได้ป้องกันกำจัด ข้าวดีดข้าวเด้งได้ครับผม
ค่ะส่วนกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะสถาปนาครบรอบ หกสิบสอง ปี ด้วยการประกาศเดินหน้าปีแห่งการพัฒนาคุณภาพในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีค่ะเพื่อให้รู้เท่าทันธุรกิจที่ซับซ้อนพร้อมทั้งจัดตั้งระบบเตือนภัยการเงินเพื่อรองรับการเปิด เอ อี ซี ค่ะ นายวิมลจันทรโรไทยรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานครบรอบ หกสิบสอง ปีกรมตรวจสอบบัญชีพร้อมทั้งกล่าวว่ากรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ได้กำหนดทิศทางการดำเนินงานให้สอดรับกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และให้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นระบบธุรกิจของสหกรณ์ที่มีความหมายและซับซ้อนมากขึ้นรวมทั้งการขยายตัวของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องและการเปิดเสรีทางการค้าภายใต้กรอบความตกลงประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี โดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้กำหนดให้เป็นปีแห่งการพัฒนาคุณภาพการตรวจสอบบัญชีสหกรณ์มุ่งเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านการเงินการบัญชีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย แห่งให้มีความโปร่งใสและเข้มแข็งซึ่งจะช่วยลดปัญหาการทุจริตและสามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง ทั้งนี้กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ยังมุ่งพัฒนาโปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์และพัฒนาระบบตรวจสอบบัญชีคอมพิวเตอร์เพื่อรองรับการตรวจสอบบัญชีของสหกรณ์ที่ใช้ระบบบัญชีที่ซับซ้อนเพื่อให้การปฏิบัติงานสอบบัญชีนั้นมีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานสากลอีกทั้งยังมุ่งพัฒนาระบบเตือนภัยด้านการเงินเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้และมีแผนสานต่อโครงการอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมพร้อมธุรกิจสหกรณ์ไทยในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย
คืออย่างนี้ครับเรื่องของการตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลุดพ้นจากความยากจนเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของนโยบายของทางกระทรวงเกษตรนะครับที่ท่านที่ท่านว่าการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้ ย้ำอยู่เสมอก็คือในเรื่องของการที่จะพัฒนาให้เกษตรกรเป็นเกษตรกรที่เป็น smart farmer เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้การตรวจบัญชีเนี่ยเข้ามาเป็นเครื่องมือในการที่จะสร้างให้เกษตรกรเป็น smart farmer ในเรื่องของการบัญชีเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเมื่อสักครู่เราได้เห็นแล้วว่าเกษตรกรหลายท่านได้ใช้เครื่องมือในการตรวจบัญชีสหกรณ์แล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้นลดค่าใช้จ่าย
คือเรื่องทุจริตเนี่ยผมผมอยากจะกราบเรียนว่าประเด็นสำคัญเนี่ยไม่ใช่เขาตั้งใจนะครับ อาจจะเป็นความเข้าใจในเรื่องของการที่จะ ทำความเข้าใจเรื่องของระเบียบกฎเกณฑ์สำหรับผู้บริหารใหม่ๆที่เข้ามาเป็นกรรมการสหกรณ์อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่เราอยากจะเข้าไปให้ความรู้ให้การศึกษาว่า เขาได้รับเลือกตั้งมาเป็นผู้บริหารสหกรณ์แล้วเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้าง บางทีสิ่งที่เขาต้องต้องการจะทำเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามระเบียบ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะไม่อยากให้มองว่ามีการทุจริตแต่อาจจะมองให้ว่ามันเรื่องของความไม่เข้าใจในเรื่องระเบียบกฎเกณฑ์ในการดำเนินการมากกว่า ผมคิดว่าเรื่องต่างๆนี้ถ้าเราช่วยกันไปเจาะในในพื้นฐานเนี่ยเราสามารถทำได้ แล้วก็ปรับสหกรณ์เหล่านี้ให้กลับมาเป็นการทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ครับ
ส่วนในช่วงของเกมสหกรณ์นะคะ วันนี้เป็นทีมที่ เก้า แล้วล่ะค่ะ หรือว่า ซี เก้า นั่นเองนะคะ ได้แก่สหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกไผ่กาญจนบุรีค่ะ ทีมนี้เขามีจุดแข็งอย่างไรนะคะ มีความพิเศษตรงไหน ไปติดตามชมด้วยกันในเกมสหกรณ์ค่ะ
อันนี้คือชาชาใบไผ่ อันนี้
ชาใบไผ่
ชาใบไผ่
เอ้ผมได้ยินแต่ชาที่เป็นใบชา
ครับ
นะแล้วใบไผ่เนี่ยเอามาทำชาได้เหรอ
เอาลักษณะกรรมวิธีเหมือนกันเลยมันก็คือเหมือนกับว่ามีภูมิต้านทานในเรื่องมะเร็ง
อืม
อันนี้คือคุณประโยชน์ค่อนข้างสูง ตัวสหกรณ์เองเนี่ยมันเป็นนามธรรมเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับสวัสดิการสังคม ถ้าเกิดสมาชิกมีความมั่นคงในครัวเรือน
ครับ
มีรายได้ที่ต่อเนื่อง
ครับ
ก็แสดงว่าความยั่งยืนของสมาชิกก็ไม่ส่งผลทำให้เกิดสหกรณ์มีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆถ้ามองถึงอนาคตจริงๆเนี่ยอีกสักห้าปีสิบปี
ครับ ครับ
ถ้าทุกคนเอาแนวคิดหรือวิธีการเนี่ยไปเติมเต็มในเรื่องของอาชีพแต่ละคนของเกษตรกรปัญหาสังคมเราน่าจะลดลง
เมื่อเข้าสู่การแข่งขัน
ไปเมืองกาญจน์สู้ไม่ถอยเย้
ร่วมเชียร์สหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกไผ่กาญจนบุรีจำกัด จังหวัดกาญจนบุรี ให้เป็นสุดยอดร้าน super co-op ซูเปอร์มาร์เก็ตพิมพ์ ซี เก้า และส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่สอง สอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ค่าบริการครั้งละ สาม บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สนับสนุนโดย บริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทประกันชีวิตหนึ่งเดียวของขบวนการสหกรณ์ เครื่องมือเกษตรวีโก้เทค ปุ๋ยอินทรีย์ตาลูกโลกเขียว แปรงสีฟันและยาสีฟัน FarmChannel
ค่ะส่วนในช่วงหน้านะคะเปิดโลกยางค่ะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชาวสวนยางนะคะที่เขาเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตโดยการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตของพวกเขาแทนนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ สนับสนุนโดยคูโบต้า ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าสำหรับหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะคะสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้กับคนทุกๆสาขาอาชีพค่ะโดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนยางนะคะเขาจะนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้นำมาปรับใช้อย่างไรในชีวิตของพวกเขาบ้างน่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราไปติดตามเคล็ดลับของพวกเขาได้นะคะในเปิดโลกยางค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พบกับเปิดโลกยางวันนี้ในตอน เปลี่ยนชีวิตด้วยเศรษฐกิจพอเพียง การมีหลักประกันเป็นหนึ่งในแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่ส่งผลให้กิติยาโมดยกุล ลาออกจากพนักงานบริษัท หันมาใช้ชีวิตทำการเกษตรที่จังหวัดนครพนม โดยมั่นใจว่าที่ดินของตนเองจะเป็นหลักประกันในการประกอบอาชีพได้เป็นอย่างดี นอกจากปลูกยางพาราแล้ว ยังมีการเลี้ยงปลาในกระชัง และการเลี้ยงหมูหลุมเป็นต้น และได้นำมูลหมูที่เลี้ยงมาเป็นปุ๋ยใช้ในสวนยาง ซึ่งเป็นการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดี
หลักของเศรษฐกิจพอเพียงตัวหนึ่งก็คือการมีหลักประกัน เราเราพอเรารู้สึกว่าเรามีหลักประกันพอ เราก็กลับมาอยู่บ้านได้ก็หลักประกันของผมก็คือซื้อที่เอาไว้เยอะแยะ ประมาณสักร้อยกว่าไร่นี่แหละ ครับที่อันดับแรกเลยก็คือเลี้ยงปลาในกระชัง ก็ทดลองจากน้อยมาหามากพอเราเรียนรู้ ได้เรามีความรู้ในการเลี้ยงปลาเราก็ค่อยขยายเพิ่มเติม ปัจจุบันก็เลี้ยงปลากระชังปลานิลห้าสิบสองหลุม การเลี้ยงหมู เพราะว่าทำไมถึงเลี้ยงหมูอยากได้ปุ๋ย ปุ๋ยมาใส่สวนยาง เพราะว่าที่แรกก็คือปลูกยางเอาไว้ก่อนแล้ว อยากได้ปุ๋ยมาใส่สวนยางเราก็นำหมักชีวภาพมาใช้ในการทำปุ๋ย ก็คือเราลองไปหาข้อมูลดูส่วนที่น่าสนใจคือหมูหลุม แต่ว่าก็ไม่สามารถจะทำได้อย่างเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ปรับปรุงก็ apply เอามา ทำอย่างของเรา ปัจจุบันก็มีหมู สิบคอกประมาณนะฮะ ก็ได้ปุ๋ย ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ประมาณสักสี่พันกระสอบก็พอใช้ในสวนเหลือใช้ก็ขาย ครับ
การลดต้นทุนการผลิต การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า จะทำให้มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เราก็ได้แนะนำให้ อาสาในในท้องที่นะฮะเปิดรับสมัคร สมาชิกที่ ลงทุนปลูกเองนะฮะให้เข้าร่วมโครงการบำรุงรักษาสวน เพื่อเราจะได้เข้าไปให้คำแนะนำ ในการปลูกสร้างสวนยางครับ เกษตรกรต้องหาอาชีพอื่นเสริม สำรองไว้ด้วย นะฮะ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันตัวเอง ในภาวะที่ราคายางตกต่ำ เราก็ยังมีพืชหรืออาชีพอื่นที่เราทำหาเลี้ยงตัวเองได้ครับ
สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือสกย มุ่งมั่นพัฒนายางพาราครบวงจร นำสังคมชาวสวนยางไปสู่ความเข้มแข็งและยั่งยืน วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป
คุณผู้ชมคะในช่วงของวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายนนะคะเรากำลังจะมีงานใหญ่ค่ะคนไทยหัวใจเกษตรครั้งที่ห้าและแน่นอนมีบูธต่างๆมากมายเลย
ค่ะ
วันนี้มีอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจค่ะน้องอีฟ
ค่ะ
มะนาวนั่นเองค่ะต้องบอกว่ามะนาวที่เห็นอยู่นี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรจากสวนไหนอย่างไรช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามด้วยกันค่ะ
ค่ะ
บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด เชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะเตรียมตัวที่จะไปงานคนไทยหัวใจเกษตรครั้งที่ห้ากันนะคะ
ค่ะ
สี่ถึงเจ็ด เมษายนนี้ค่ะอ้าวเราจะไปนะคะ
ยกมือด้วย <chuckles> ค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะทราบไหมคะว่ามีบูธน่าสนใจเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นนะคะคือบูธมะนาวสวนวโรชานะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้เจ้าของสวนมานั่งพูดคุยกับเราด้วยนะคะคุณพี่วโรชาจันทโชติค่ะตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดี
อุ๊ยตอนแรก
ะ
ครับ
ฟังชื่อมะนาวคิดว่าเป็นชื่อผู้หญิง
ใช่ คิดว่าเจ้าของมะนาวแป้นวโรชาเริ่มเป็นสุภาพสตรี
ใช่ค่ะแต่ต้องถามคุณพี่วโรชานิดนึงคือสงสัยแป้นเนี่ยมะนาวแป้นเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่ทำไมต้องเป็นแป้นวโรชามันมีการพัฒนาสายพันธุ์ที่พิเศษกว่ามะนาวแป้นอื่นๆยังไงคะ
ค่ะ อืม
อ่าเราโตมาจากมะนาวแป้นวิเศษคือแป้น
ค่ะ
อืม
วิเศษคือคืออำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนี่เองเราตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ให้แล้วแต่ตอนนี้แป้นวิเศษมันก็โดดเด่นอยู่แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เกษตรกรหรืออะไรเนี่ยที่ไปปลูกหรือนักวิชาการที่ไปปลูกแล้วเขาดูดูรูปแวว
ค่ะ
อ่าสันฐานของมะนาว
ค่ะ
มะนาวตัวเนี้ย
ค่ะ
มันน่าจะไปได้อีกน้องลอง
ค่ะ
อืม
พัฒนาขึ้นซิพัฒนายังไงให้มันไปได้อีก
จากแป้นวิเศษใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ทีนี้พอพัฒนาแล้วเนี่ยโอ้เราก็จะเห็นว่าลูกก็ใหญ่โตโอ
อา
อืม
ฬารมากขึ้นนะคะแต่ว่าที่มันพิเศษกว่านั้นมันคืออะไรคะ
อืมมันแตกต่างกันยังไง?
ตอนนี้บอกร้อยเปอร์เซ็นต์คือทวายไม่ต้องไปทำนอกฤดูไม่ต้องอะไรออกทั้งปีและของเราเป็นมะนาวตัวเดียวในตอนนี้ที่จะจะดูได้หรือหรือในเซียนมะนาวจะรู้จักเพราะว่าเขาจะออกเหมือนมะยม
โอ้ อืม โอ้
ฮะ
จะออกตามกิ่งตามก้าน
โอ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นะฮะ
้
ใช่ฮะ
คือเรียกได้ว่ามันดกมาก
ฮะ
ตอนนี้แอบแอบได้ยินว่าราคามะนาวในท้องตลาดแพง แต่ขอโทษที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่มหาศาลนะ
ใช่ค่ะหน้าแล้ง
แล้วไอ้ที่แบบเป็นต้นๆนี่แบบดูเหมือนดอกออกอีกเต็มเลย
ใช่ฮะก็คือพฤติกรรมเขาอย่างเงี้ยฮะจะเห็นว่ามันออก
ค่ะ
มีมีเขาเรียกมียอดอ่อนเมื่อไหร่มันออกเมื่อนั้นแต่การออกของเขาไม่ใช่ออกธรรมดาจะ
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
ออกไปทั้งกิ่งทั้งก้านบางทีโคนต้นก็ออก
โ
โอ้โฮ
แต่มะนาวตัวอื่นยังซึ่งต้องต้องบอกตรงๆว่ายังออกปลายพุ่มอยู่อันนี้
ห
ค่ะ
มันอยู่ที่การเราพัฒนา
ค่ะ
อื้อฮือ
ก็เป็นโจทย์ต่อไปก็คือว่าเราปลูกในดินแต่ไม่ใช้ดินแต่
ค่ะ
นั่นน่ะสิคะ
ตอนนี้ทุกคนปลูกในวงท่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของประเทศไทยก็ผมก็แนะนำไป
โห ค่ะ
นั่นคือเรื่องการหนีน้ำแต่ปลูกในวงบ่อท่อก็ไม่ใช้ดินเหมือนเช่นกัน
อืม ค่ะ ไม่ใช้ดินแล้ว
อ้าว
นะ
แล้วเราใช้อะไร
แล้วจะอยู่เกาะอะไรอะ
นะ
นั่น
คะ
นะ
สิงงมาก
รากจะยึดเกาะอะไร
นะ ข้างล่างเนี่ยเราจะเป็นวัสดุที่หาได้ตามท้องถิ่นครึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งผมตีว่าครึ่งก็แล้วกันของวงบ่อท่อหรือในดินให้นึกภาพไปตามพร้อมๆกันนะ
ค่ะ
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 ข้างล่างเนี่ยจะเป็นฟางนะผักตบชวานะเศษไม้ใบหญ้าถ้าต่างจังหวัดจะมีเขาเรียกอะไรตามลานวัดนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใบก้ามปูหรือใบฉำฉา
อ๋ออ๋อใบไม้ทั้งหลาย
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ใบไผ่ที่มีอยู่ตามเนี้ยอันเนี้ยลอง
ค่ะ ค่ะ
พวกเนี้ย
ไปครึ่งครึ่งวงบ่อท่อหรือถ้าเป็นในดินขุดดินออกเอาตัวเนี้ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ลองใส่หลุมไปอะไรไป
อ๋อเหมือนเป็นปุ๋ยนะคะ
ค่ะ
ใช่แล้วข้างบนเนี่ยวัสดุปลูกนะฟังให้ดีนะก็จะมีแกบขี้เถ้าขุยมะพร้าวแล้วก็มูลสัตว์คลุกเคล้าใส่เข้าไป
ค่ะ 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 โอ้ค่ะ
ขั้นขั้นสุดท้ายอย่าลืมเติมปูนมานแต่เราจะมีนิดนึงเพราะไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกวัสดุตรงเนี้ยมันจะเกิด
อา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เชื้อราได้ง่ายเราใช้
อืม
ใช่ๆ
เคมีนิดนึง
ค่ะ
ผมเนี่ยจะเป็นลักษณะบอกว่าเขากินอยู่ด้วยอินทรีย์แต่
ค่ะ
ค่ะ
เคมีเนี่ยเหมือนผงชูรสเหยาะ
อ
อ๋อ
แต่งแต้มไป
นิดืนึง
มค่ะ
นิดนึงครับ
นะคะทีนี้อายุของเขาเนี่ยเขาจะสามารถให้ดอกออกผลได้ยาวนานแค่ไหนยังไงคะ
ถ้าคุณดูแลดีเหมือนคนไทยอ่ะดินดีมีชัยไปป่าครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช้
ค่ะ
ก็อยู่
ดินนี่คะ
ไม่ใช้ดินแต่วัสดุ
แต่ว่า ค่ะ
ค่ะ
วัสดุฮะก็อยู่ประมาณสิบห้าปี
ค่ะ โห
สิบห้าปีแน่นอน
โอ้โฮ
สิบห้าปีเลยเหรอคะ
อันนี้กิ่งตอนนะครับกิ่งตอนสิบห้าปี
โอ้โห นี่ถือว่าอายุเยอะมากทีนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะ
ค่ะ
ที่กำลังชมอยู่ โอ้โห เห็นในรายการแล้วมันออกดอกเยอะจริงๆแต่ทีนี้ถ้าเอาไปปลูกเองมันจะออกได้แบบนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืม
ได้ถ้าทำตามโปรแกรมเราฮะ
ค่ะ
คุณเลี้ยงสัตว์เนี่ยคุณยังให้อาหารเช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แต่อันเนี้ยทุกสิบวันทุกวันคุณให้น้ำหนึ่งมื้อทุกสิบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันคุณให้ยาให้ปุ๋ยนะแค่นี้ก็จบแล้วแ
ค่ะ
ง่ายกว่า
ค่ะ
ต่คุณต้องตีโจทย์ให้แตกในการ
มาก
อา
ทำมะนาวก็คนไทยยังยังก็เรียกยังศาสตร์ขาดซึ่งความเข้าใจของ
ค่ะ นะ
ใช
พวก
คะ
่
ปราชญ์อย่างนี้อยู่ฮะ
เพราะฉะนั้นอยากรู้ข้อมูลเพิ่
ครับ
<chuckles>
มเติมเยอะแยะมากมาย
ใช่
เพราะรู้สึกว่าพี่วโรชาเนี่ยยังมีอะไรที่อยากจะให้เราอีกมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องไปคุยกันต่อ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ในงานคนไทยหัวใจเกษตรมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างสำหรับคุณผู้ชมที่จะไปร่วมในงานนี้นะคะ
ค่ะ
ฮะก็จะมีกิ่งพันธุ์มะนาวดีๆอะไรดีๆอาจไม่แน่ถ้าไปเจอผมนะฮะผมคาดว่าผมจะอยู่ที่งานนะฮะ
ค่ะ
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 ณวันนั้นคุณอยากรู้เรื่องตอนคุณอยากรู้
ค่ะ
เรื่องการปลูกมะนาวหรือเทคนิคต่างๆเรายินดีเจอกับตัวตนผมที่นั่นเลยครับ
ค่ะ
โอ้โ
โอ้นะคะ
ฮะ
ฮ
ย้ำนะคะ สี่ถึงเจ็ด เมษายนนี้พบกับพี่วโรชาและมะนาวรวมถึงกิ่งพันธุ์จากสวนวโรชา
ค่ะ
ครับ
ได้ที่งานคนไทยหัวใจเกษตรครั้งที่ห้านะคะที่กันตนามูวิทาวศาลายาค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่วโรชาจันทโชติด้วยขอบคุณนะค
ค่ะ ขอบพระคุณค่
ครับ
ะโอ้และในงานยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะคะ
ะ ค่ะ
มีนักแสดงนะคะอุ้ยมาเดินกันแบบว่ามากหน้าหลายตาทีเดียวค่ะแล้วก็รวมถึงพวกเราด้วยนะคะยังไงพบและเจอกันได้ในงานคนไทยหัวใจเกษตรครั้งที่ห้าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หมดเวลาของคนไทยหัวใจเกษตรแล้วนะคะ เราทั้งสามคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร่วมเชียร์สหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกไผ่กาญจนบุรีจำกัด จังหวัดกาญจนบุรี ให้เป็นสุดยอดร้านซุปเปอร์โคออปซุปเปอร์มาร์เก็ตพิมพ์ ซี เก้า และส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่สองสอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ค่าบริการครั้งละ สาม บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด